สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาพบกับพี่โมนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นอนุบาล 2 นะคะค่ะวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของการแต่งกายประจำอาเซียนกันนะคะค่ะก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาเรามา ดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะค่ะจุดประสงค์ในการเรียนรู้นะคะนักเรียนสังเกตภาพการแต่งกายของ ประจำชาติอาเซียนนะคะและสามารถบอกได้ว่าเป็นชุดการแต่งกายของประเทศใดนั่นเองนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูการแต่งกาย ประจำ อาเซียนในแต่ละประเทศกันเลยนะคะเรามารับชม พร้อมๆกันเลยค่ะ Let's go.
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียน
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เรามารู้จักชุดประจำชาติอาเซียนกันนะคะ
สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซียรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจ
ประเทศบรูไน ชุดของผู้ชายเรียกว่า บาจูมลายู ส่วนชุดของผู้หญิงเรียกว่า บาจูคุรัง
เพราะบ้านเราอยู่ติดกันสุขทุกข์ร่วมกันแบ่งปันบรรเทาฝนรั่วฝนแล้งก็แบ่งเบาบ้าน
ประเทศกัมพูชา ชุดประจำชาติเรียกว่า ซัมปอต
รวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่า
ประเทศอินโดนีเซีย ชุดประจำชาติเรียกว่า เคบายา
อินโดนีเซีย
ประเทศลาว ผู้ชายนุ่งโจงกระเบน สวมเสื้อชั้นนอก กระดุม7เม็ด ส่วนผู้หญิงนุ่งผ้าซิ่น และใส่เสื้อแขนยาวทรงกระบอก
นั้นมันพัดแรงรั้วนี้จะแข็งจะแกร่งมันอยู่ที่เราของชาว
ประเทศมาเลเซีย ชุดผู้ชายเรียกว่า บาจูมลายู ส่วนชุดผู้หญิงเรียกว่า บาจูกุรุง ประเทศฟิลิปปินส์ ชุดผู้ชายเรียกว่า บารองตากาล็อก ส่วนชุดผู้หญิงเรียกว่า บาลินตวัก ประเทศสิงคโปร์ ไม่มีชุดประจำชาติเป็นของตนเอง เนื่องจากประเทศสิงคโปร์แบ่งออกเป็น4เชื้อชาติ
สาดส่องบ้านเรา
เพราะบ้านเราอยู่ติดกันสุขทุกข์รวมกันแบ่งปันบรรเทา
ประเทศไทย ผู้ชายใส่เสื้อพระราชทาน ส่วนผู้หญิงใส่ชุดไทยจักรี
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ ข้าวปลาและอาหารตั้งร้านเรียนกันผูกพันแลกเปลี่ยน
ประเทศเวียดนาม ชุดผู้ชายเรียกว่า อ๋าหย่าย ส่วนชุดผู้หญิงเรียกว่า อ๋าวหย่าย
จะแข็งจะแกร่งมันอยู่ที่เราของชาวอาเซียนรวม
ประเทศพม่า ชุดประจำชาติเรียกว่า ลองยี
มารวมใจ มาเลเซียพม่า กัมพูชา ลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไน ฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย อาเซียน
ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของการแต่งกายนะคะของประจำ อาเซียนนะคะในแต่ละประเทศจะเห็นได้ว่าอาเซียนหรือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะซึ่งมีทั้งหมด10ประเทศและการแต่งกายที่เราดู ในวิดีโอเมื่อกี้เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆเหมือนหรือแตกต่างกันคะ มีความแตกต่างกันใช่ไหมคะโดยการแต่งกาย ในแต่ละประเทศนั้นจะขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมของประเทศนั้นด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่โมก็ขอจบเรื่องของการแต่งกายนะคะประจำอาเซียนในแต่ละประเทศเพียงแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้พี่โมฝากการบ้านนะคะให้เด็กๆนะคะทำลงในหนังสือนักคิดวิทยาศาสตร์นะคะหน้าที่15นะคะโดยระบายสีภาพการแต่งกายนะคะให้ สัมพันธ์กับประเทศที่เขากำหนดให้นะคะสำหรับวันนี้พี่โมขอจบเนื้อหาเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ